ขณะที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ติดตามขบวนเสด็จในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศ เปิดเผยว่าประธานาธิบดีจีนกราบทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าจีนซื้อข้าวไทย 5 แสนตัน นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่อยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีเกียรติยศในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 พฤศจิกายน 2568 โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกราบบังคมทูลต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจีนซื้อข้าวไทย 500,000 ตัน ขณะที่หนังสือพิมพ์ People's Daily เผยแพร่บทสัมภาษณ์พิเศษนายบวรศักดิ์อุวรรณโนรองนายกรัฐมนตรีเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนอย่างเป็นทางการ นายบวรศักดิ์กล่าวว่านี่เป็นครั้งแรกที่พระมหากษัตริย์ไทยเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนนับตั้งแต่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตซึ่งสะท้อนมิตรภาพอันลึกซึ้งและจะเขียนบทใหม่ให้กับคำกล่าวที่ว่าจีนไทยไม่ใช่อื่นไกลพี่น้องกันอย่างแน่นอน นายบวรศักดิ์ยังกล่าวด้วยว่าพระบรมวงศานุวงศ์ไทยมีบทบาทนำในการส่งเสริมมิตรภาพมาโดยตลอดโดยเฉพาะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนมากกว่า 50 ครั้งสามารถสนทนาภาษาจีนเขียนพู่กันจีนและบรรเลงเครื่องดนตรีจีนได้ นอกจากนี้ยังบอกไว้อีกว่าการแลกเปลี่ยนระหว่างไทยจีนมีมาช้านานสายสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ที่ข้ามพ้นหลายพันปีได้วางรากฐานอันมั่นคงให้กับมิตรภาพระหว่างสองประเทศตลอด 50 ปีนับตั้งแต่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตทั้งสองประเทศเคารพซึ่งกันและกันและปฏิบัติต่อกันอย่างเท่าเทียมเสมอมากลายเป็นแบบอย่างของความร่วมมือที่เป็นประโยชน์ร่วมกันระหว่างประเทศที่มีระบบสังคมแตกต่างกัน นายบวรศักดิ์ยังชื่นชมเอกลักษณ์ของจีนในเรื่องความมั่งคั่งร่วมกันและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังซึ่งสามารถเป็นแบบอย่างให้กับประเทศในเอเชียและหวังว่าทั้งสองฝ่ายจะเสริมสร้างความร่วมมือในเวทีพหุภาคีต่อไป ในตอนท้ายของการสัมภาษณ์นายบวรศักดิ์เขียนคำเชิญชวนอย่างอบอุ่นถึงประชาชนชาวจีนในสมุดเยี่ยม ยินดีต้อนรับเพื่อนชาวจีนมาเยือนไทยไทยไม่เพียงแต่มีสถาปัตยกรรมที่งดงามและทิวทัศน์ที่สวยงามแต่ยังมีประชาชนที่อบอุ่นและเป็นมิตรที่สุด